สวัสดีครับผมมื้อนี้มีงานมารีวิวสามตัวนะครับ มีของไผแน่ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม กระบอกแรกนี่เป็น มือสอดประดูทั้งลำนะครับ ของคุณอาทิตย์นะครับ ไปชมกันเลยครับ เป็นมือสอดประดูทั้งลำนะครับ ต่อท้ายสวยๆครับ ไก่สแตนเลสเซฟนกนะครับ ประดูแดงๆเลยครับไทยครับ จับท่อสแตนเลส ปีกทางเข้า ซี เอ็น ซี หาสิบหาเส้นนะครับ เป็นลูกสไลด์ครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่ง ทิมไปแค่สามสิบนะครับ ตัวนี้จะมีตัวแต่งปีกนะครับ กันปีกสแตนเลสครับ เงาเงานะครับ เต็มชุด เสียงเล็กหน่อยที่ดังนะครับ ติดโรงเรียนครับ มาชมไทยครับ ไทยเป็น แกะไล่ ตัวนี้เป็น ยิ่งได้แต่ถนัดขวานะครับ ลบเหลี่ยมเข่าขวาครับ ไล่ก็เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่า ฝั่ง ขวาสิลบเหลี่ยมให้ จับมือขวาถนัดครับ ทางซ้ายบ่ได้ลบนะครับ จงไปเหลี่ยมไว้ เพื่อความสวยงามครับผม หัวที่สองครับ เป็นกำข้อประดูทั้งลำของคุณ แขนไล่ลูกไส้หลาวนะครับ ชมไทยครับ เป็นไม้ประดูสีแดงที่สวยนะครับ ขอบไก่นี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไก่สแตนเลสเซมนกครับผม จับท่อสแตนเลส ปีกข้างข้าวหาสิบเส้นนะครับ ลูกสไลด์ ซี เอ็น ซี นะครับ มาชมไทยครับ ไทยนี้ บ่ได้แกะกันลื่นนะครับ เป็นข้อเรียบครับ แต่ว่าไทยได้แกะไล่นะครับ แกะคือกันทั้งสองฝั่งนะครับ ยิ่งได้ทั้งคนถนัดซ้ายและถนัดขวาครับผม นะ ไปดูสีจะจัดเลยครับ ตัวนี้บ่แม่นรอยแตกเลยครับ เป็นรอยสีของไม้ ไม้มันสีนี้ครับ บอกสุดท้ายนี่เป็นกำข้อลงนิ้วนะครับ ประดูทั้งลำครับ เห็ดสีดันนะครับ ตัวนี้เป็นสีดันครับ ขอบไก่สแตนเลสครับ ไก่สแตนเลสเซฟนก จับท่อสแตนเลส ปีกข้างข้าวหาสิบเส้นนะครับ ลู่สไลด์ ซี เอ็น ซี ครับผม มาชมไทยครับ ไม่เป็นไม้ สีลายไม่ออกชัดเจนเลยนะครับ เป็นสีด้านครับผม เป็นไม้ไปดูนะครับถ่ายนี่ ครับ ลงนิ้วสวยๆครับ เป็นสีด้านลายใหม่เลยออกชัดเจนเลยนะครับ เวลาถ่ายกับว่าสะท้อน